สวัสดีครับ ผมหมอแบงค์ นายแพทย์ธนาคมสุขเจริญ จากทศแพทย์ Anti-Aging ครับ วันนี้มีคำถามจากทางบ้านเข้ามานะครับ ว่าการใช้ยากับการฉีด พี อาร์ พี เนี่ยต่างกันยังไง ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการใช้ยาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นยาในกลุ่มที่เน้นในเรื่องการขยายหลอดเลือด จุดประสงค์ของการใช้ยานะครับเป็นการรักษาชั่วคราวเฉพาะกิจ คือต้องกินยาเฉพาะกิจก่อนมีเพศสัมพันธ์นะครับ แต่ว่าการใช้ยาเนี่ยก็จะมีขีดจำกัด เพราะว่าถ้าเกิดว่าอาการเป็นหนักหรือรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยยาจะไม่สามารถช่วยให้น้องชายแข็งตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แต่สำหรับการทำ พี อาร์ พี นะครับเป็นการรักษาแบบฟื้นฟูครับ เพราะว่าการฉีด พี อาร์ พี เนี่ยเป็นการใช้ growth factor จากเกล็ดเลือดเข้มข้นเนี่ยเข้าไปกระตุ้นให้ตัวเนื้อเยื่อและก็หลอดเลือดในบริเวณน้องชายของเราเนี่ยเกิดการฟื้นฟูขึ้นมา เพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างเนี่ยมีวัตถุประสงค์แตกต่างกันชัดเจน การใช้ยาอาจจะเป็นการใช้เพื่อรักษาบรรเทาอาการ แต่การฉีด พี อาร์ พี เนี่ยจะเป็นการรักษาฟื้นฟูที่ต้นเหตุนะครับสำหรับใครที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ